ไปกันต่อค่ะอีกหนึ่งข่าวอีกหนึ่งโปรเจกต์แล้วกันนะผู้ชมค่ะกับซิงเกิลใหม่เพื่อต้อนรับเทศกาลปีใหม่นั่นเองค่ะคุณแพทริกนะคะอนันดาแพทริคอนันดานั่นเองค่ะก็ปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดชื่อซิงเกิลเพลงว่าดวงใจนั่นเองนะคะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นคุณแพทริกเนี่ยบอกว่าตนเองเนี่ยนะคะเคยมีช่วงชีวิตช่วงหนึ่งในการคิดสั้นนะคะเพราะข่าวปลอมนั่นเองค่ะส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างและกำลังใจส่วนใหญ่มาจากไหนฟังจากปากแพทริคอนันดากันค่ะ
เอ่อ produce แล้วก็เขียน ครับผมทั้งหมด <laughs> ทั้งหมด
คือทำทำเออทำหมดเองทั้งหมด
ก็คือทำเองทั้งหมด
เอ่อทำ produce ครับ
อืม
produce กับพี่เบนวงลัสครับผมเพลงดวงใจแล้วก็เขียนเองทั้งหมดครับแล้วก็ เอ่อ mix master โดย พี่ยูครับอีกคนหนึ่งครับผม
อืม
ทำกันสามคนครับเพลงนี้สามสี่คนครับผม
ในกระบวนการการทำเพลง ใช้คนน้อยขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับมันจะทุกตลอดเวลาจะเริ่มจากผมทำ demo ขึ้นมาก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็จะส่งให้พี่ๆทำต่ออะไรเงี้ยครับแล้วก็มาช่วยกันจบงาน ครับผม
อืม ใน part ของเราคือเราเป็นโปรดิวเซอร์ด้วย
ครับ
เป็นแต่งเองด้วย
ครับผม
อืมมันยากยังไงมันต้องแบ่ง part ยังไงบ้าง เริ่มจากแต่งก่อนมันเอา inspiration มาจากไหน
เรื่องของผมเองครับผม
อ่ะยังไงพี่อยากถามกันว่าชื่อเพลงมันดูแบบ ละมุนมาก
ครับ ถ้าถ้าแบบพี่ๆติดตามเพลงผมมาตั้งแต่แรกครับ
อืม
ทุกเพลงก็คือเขียนจากเรื่องผมหมดเลย
เออเออ
เช่นอย่างเช่น Lavender อะไรเงี้ยครับ ก็คือเขียนมาจากเรื่องของผมกับกับคนรักเก่า
เออเออเออ
ที่เลิกกันนะตอนนั้นก็เอามาเขียนอะไรเงี้ยครับ
เออ
ดวงใจก็ดวงใจแล้วก็เพลงอื่นๆก็คือเหมือนกัน ทั้งอัลบั้มนี้ก็คือเขียนจากเรื่องผมเองหมดเลยครับผม
เออ เออ
step การทำงานก็คือผมจะขึ้น demo มาก่อนครับดนตรีทำบนคอม เสร็จปั๊บอัดร้องเข้าไป แล้วก็ส่งให้ พี่โปรดิวเซอร์ต่อครับ หรือไม่ก็บางเพลงก็จะทำเองใช่ครับแล้วแต่เพลงครับผม
อืมอืม อืมอย่างในอัลบั้มนี้มีทั้งหมดกี่เพลงที่เราตั้งไว้
ยี่สิบเอ็ด เพลงครับ
อะไรนะ
ยี่สิบเอ็ด เพลงครับผม
โอ้ตาย
หนึ่งอัลบั้มอะนะ
ตาย
ใช่ครับ
โอ้
ชนะยิ่งกว่าหน้าบีหน้าเองนะ ทำไมมัน
เออทำไมเยอะจัง
เออ
คนหนึ่งก็เต็มที่ก็คืออ่ะเป็น
เยอะเหมือนกันนะ
อี พี มินิอัลบั้มหรือว่า สี่
เดี๋ยว
ครับ
อีพี
นี้หายากมากนะที่จะทำแบบอัลบั้มเต็มแบบนี่คือเกินเกินไปเป็นสองอัลบั้มแล้วนะ
หรือว่าเพลงหนึ่งมันมีแค่สามสิบวิหรือไงลูก
ครับ เป็นเพลงใหม่หมดเลยครับพี่
จริงเหรอถ้าทำไมถึง
ใช่
เอาเอาที่มาก่อนทำไมยี่สิบเอ็ดเพลง
คือผมอะอยากอยากปล่อยเยอะๆ เพราะว่าผมอะรู้สึกผิดที่ไม่ได้ปล่อยเพลงมานานครับ
เอออ่าอ่า
<laughs> ใช่
อ่า
คือเหมือนเคยสัญญาว่าจะปล่อยอัลบั้มเมื่อประมาณสองปีที่แล้วครับ
เออ
แต่ก็มี เหตุสุดวิสัยที่ทำให้ผมก็ต้องเลื่อนทุกอย่างไปนะครับ
อืมอืมอืม
ใช่
เออ
<laughs> ก็เลยมาอ่าเริ่มใหม่ แล้วก็ทีนี้ก็เลยคิดว่าถ้าจะปล่อยอัลบั้ม ตอนนั้นตอนนั้นก็วางไว้ประมาณสิบกว่าเพลงอะครับพี่ปกติถูกไหม
อ่าอ่า
แต่พอเราหายบวกหายไปเกิน สองสาม ปีเงี้ยครับ ก็คิดว่าอยากจะปล่อย ให้มันจุกๆเลย
ยี่สิบเอ็ดเพลง
ใช่ครับตอนแรกตอนแรกคิดไว้ว่าสามสิบเพลงนะทุกคนก็เบรก
อ่า
<laughs> ทุกคนก็พี่ๆก็เบรกไว้ก่อนแบบเฮ้ยเยอะๆไปนะ
อ่า
<laughs> ก็เลยผมก็เลยอ่าโอเคเดี๋ยวสักยี่สิบเอ็ดก็ได้ครับ
ยี่สิบเอ็ดก็ยังเยอะอยู่นะ
<laughs> ครับผม
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะการที่บอกเรื่องราวนะคะ กล้าที่จะบอก กล้าที่จะก้าวข้ามผ่านในจุดตรงนั้นมาได้เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมากๆ และสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นคือกำลังใจนะคะกำลังใจคือสิ่งที่สำคัญแล้วก็ฟังเพลงได้เลยนะคะซิงเกิลใหม่ล่าสุดกับซิงเกิลดวงใจของแพทริคอนันดาค่ะ นอกจากนี้นะคุณผู้ชมค่ะแพทริคอนันดายังเปิดใจถึงมรสุมชีวิตค่ะเมื่อ สอง ปีก่อนด้วยนะคะว่าเขามีมรสุมชีวิตอีกด้วยนะคะ และก้าวข้ามผ่านมาได้อย่างไร ใช้วิธีการใดในการก้าวข้ามผ่านมรสุมชีวิตเมื่อ สอง ปีก่อนนั้นมา ฟังจากปากแพทริคอนันดากันต่อเลยค่ะ
อ่าผมก็ เจอมรสุมชีวิตมาช่วงหนึ่ง <laughs> ครับผมแล้วก็ไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำเพลงเลยมานานมาก ครับแล้วก็เพิ่งได้กลับมา กลับมาดูแลสุขภาพตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับคือช่วงนั้นก็ยอมรับว่าก็แย่ไปเลยช่วงหนึ่ง
อืมอืมอืม
ไม่รู้จะอธิบายสภาพตอนนั้นยังไงอะพี่คือมันไม่ใช่แบบนี้เลยอะครับ
อ่า มันเพราะข่าวนั้นใช่ไหม
เพราะทุกข่าวนั้นใช่ครับใช่ผมก็ทรุดไปเลย ครับผมสภาพจิตใจก็แย่เป็นซึมเศร้าขั้นรุนแรงต้องต้องเข้าพบแพทย์
อ่า เออ
ต้องทานยาทุกวันนี้ก็ยังทานยาอยู่เลยครับ
อ่า
แต่คือดีขึ้นดีขึ้นเยอะแล้วครับ
อ่าอ่า
ก็
เอาที่เราได้ดู
เอ่อก็จะไม่เอาชีวิตนี้แล้วอะครับตอนนั้นนะถ้าพูดตามตรงนะครับพี่
อ่า
ก็จะไปแล้วอะครับ
หมายถึงไป
คือตัดสินใจว่าไม่นี่แล้วเหรอไม่
ไม่อยากอยู่
หมายถึงว่าไม่อยากเป็นศิลปินแล้วหรือว่าไม่อยากอยู่บน
ตาย
หมายถึงไปยืนอยู่บนดาดฟ้าคอนโดแล้วอะครับ
ก็คือไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้ว
ใช่ แล้วก็โอนเงินทั้งหมดไปให้ครอบครัวแล้วก็เขียนจดหมายสั่งลา <laughs> พี่ๆทุกคนเพื่อนๆที่สนิทอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
ว่าแบบเออรักทุกคนนะครับแต่ว่าแพทริก แพทริกคิดว่าแพทริกอยู่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่าณวันนั้น
แล้วก็จะโดด
ที่มันเกิดเหตุการณ์มัน
<laughs> ครับ
ระยะเวลานานมากับข่าวเกิดขึ้นแล้วไอ้ความคิดเนี้ยมันมาตอนไหน
มันมาตอนประมาณสี่ห้าวันหลังจากที่มันเริ่มหนัก
อืมอืมอืม
หนักขึ้นเรื่อยๆอะครับ อืมพอเริ่มขึ้นเทรนด์อย่างเงี้ย พี่รู้ไหมผมเข้า แอปไหนก็ตามอะพี่ ก็โดนด่าทุกแอปอะครับ
อ่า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 
ขนาดปู่กับย่าผมอย่างเงี้ยครับคุณปู่คุณย่าไม่เล่นโซเชียลเงี้ย
อ่าอ่า
เปิดเรื่องเล่าเช้านี้เอ้า
อ่า
ยังเห็นข่าวหลานตัวเอง
เจอหลานตัวเอง
อ่า
ย่าปู่คุณปู่ย่าผมก็คนแก่ไม่ไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่ครับก็
อ่าเข้าใจ
ร้องไห้ก็เสียใจ
อืม
ทำไมทุกคนมาด่าหลานตัวเองอะไรเงี้ยฮะ
อืมอืม
ตอนนั้นถ้าทุกคนจำได้ผมโดน โดนทัวร์ลงตั้งแต่ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลยนะครับ
อ่าใช่
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ
อ่า
ผมโดนด่าแต่ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย ทั้งที่หลักฐานทุกอย่างก็ไม่มี
อ่าอ่า
เพราะผมไม่ได้ทำอย่างที่ผมแถลงไปแล้วคือผมไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่าอ่าอ่า
ครับ แต่ก็คือโดนด่าไปแล้ว
กับสิ่งที่โดนปักปำมา
อ่า ก็ไม่อยากจะบอกว่าเขาปรักปรำผม แต่ก็มันก็ไม่ใช่เรื่องจริงอะครับพี่
อ่า
ครับผม
และอย่างวันนั้นพอมันเกิดเหตุการณ์ที่สี่ห้าวันผ่านไปอะ
ใช่ ครับ
แพทริคคุยกับตัวเองไหมว่าเรากำลังเจออะไรอยู่
คือถ้าแบบทุกคนติดตามผมมาครับทุกคนก็จะรู้ว่าผมมาเพิ่งเข้าวงการมาได้ไม่นานเนาะ
อ่าใช่ใช่
แล้วก็ผมก็เป็นเด็กธรรมดามาตลอดอะครับ มันแค่แบบเหมือนมามีชื่อเสียงชั่วข้ามคืน เพราะว่ามีเพลงฮิตหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ
อืมอืมอืมใช่
ผมไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนนะครับ ในชีวิต
คือมันตั้งรับไม่ทัน
คือไม่เคยนึกว่าจะมีวันไหนที่ตื่นมาแล้วแบบ ไม่ว่าจะเข้า Facebook TikTok ไอ จี Twitter หรือแม้แต่เปิดทีวีอะพี่
เออ
ก็คือทุกคนด่าผมอยู่หมดเลยอะ
อืมอืม
แล้วคำที่เขาใช้กับผมหรือว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลนะตอนนั้นนะฮะ ทุกคนคือไล่ผมไปตายอะพี่
อืมอืมอืม
ผมพูดอย่างนี้เลยนะ อันนี้คือแบบเวอร์ชั่น soft แล้วนะพี่
อ่าอ่า
เพราะถ้าเอาคำเฉพาะที่คนด่าผมอะครับ
อ่า
ผมมันเป็นคำพูดที่แบบไม่นึกว่าจะโดนด่าอย่างเงี้ยฮะ
ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้ยินคำนี้ที่เขาว่าเรา
โดนว่าว่าแบบ มันมีอันนึงที่ผมแบบจำได้ไม่ลืมเลยนะพี่คือ น้องเขาเป็นแฟนคลับเนี่ยครับ เล่นกีตาร์อะไรเงี้ย แล้วก็ชอบชอบผลงานชอบผมมากอะไรเงี้ยเขาก็ลงใน Twitter เคยชอบพี่แพทริคอนันดามากเลยแบบแกะเพลงพี่ทุกเพลง แต่ผมก็เพิ่งมารู้ว่าจริงๆแล้วพี่ก็เป็นแค่แบบขยะสังคมอะไรเงี้ย
อืม
พี่พี่เคยโดนด่าอย่างนั้นไหมอะ
อ่าอ่าไม่ไม่เคย
ผมก็ไม่เคยเหมือนกันครับ
อ่า
อืมอืม
และอันนี้คือแค่หนึ่งคอมเมนต์จากไม่รู้กี่แสนคอมเมนต์อะนะพี่เนาะ
อ่าอ่าอ่า
ตอนนั้นก็แค่คอมเมนต์อันเนี้ยผมแบบสุดสุดไปเลยอะพี่
อ่าอ่า อืมอืม
แต่แพทริกเลือกอ่านหมดเลยเหมือนกันนะ
เลือกที่จะเสพ
เนี่ย เออถ้า
ใช่พี่คือพี่รู้ว่าแบบทุกคนอะแม้แต่พี่บัวเงี้ย
ถ้า ใน
อืม
พี่เมย์พี่พีอาร์ทุกคนบอกว่าเฮ้ยแพทริคอย่าไปอ่าน
เออ
อืมอืมอืม
แต่พี่แบบ ผมแบบมันอดคิดไม่ได้คือมันอยากรู้ว่าเขาเขาว่าอะไรเราอะ
เขาพูดถึงเราอะไรยังไง
อ่า
ทั้งทั้งที่แบบเราไม่ได้ผมไม่ได้ทำอะพี่
อืม
อ่า
แต่คือผมโดนด่าแบบหนักมากแบบแฟนคลับ เอาเสื้อมาเผาอะพี่คิดดูดิ
อ่าอ่า
ถึงแม้ว่าเรื่องราวมรสุมชีวิตมันจะใหญ่โตหรือว่าใหญ่หลวงสำหรับตัวเรานะคะ สิ่งหนึ่งสำคัญมากๆกำลังใจค่ะ เราควรให้กำลังใจกับตัวเองด้วยนะคะ และบอกว่าเราจะก้าวข้ามผ่านไปให้ได้นะคะ มีความหวังมีความฝันแล้วก็มีศรัทธากับตัวเอง เชื่อแน่ว่า สิ่งเหล่านั้นเราจะผ่านไปได้นั่นเองค่ะ ฝากด้วยละกันคุณผู้ชมค่ะ กับซิงเกิลดวงใจของแพทริคอนันดาค่ะ เป็นกำลังใจให้กับแพทริคอนันดานะคะ ในการฟังซิงเกิลเพื่อให้ซิงเกิลนี้ปังและก็ดังค่ะ ไป